อ่าโอเควันนี้บอสสั่งอะไรมา
คีย์บอร์ดบลูทูธ
คีย์บอร์ดบลูทูธ จากไหน
Lazada
Lazada กี่บาทเนี่ย
รวมค่าจัดส่งแล้วสองร้อยเจ็ดบาท
ไม่ได้ใส่โค้ดไม่ได้อะไรใช่ไหม
เปล่า
สองร้อยเจ็ดบาทอะ
อือฮะ
ยี่ห้ออะไรอะ wireless keyboard อืม แกะนะแกะ โอ้ยสวยอยู่ นี่ไปต่อ ไอแพด ต่ออะไร
ได้หมด
หรูไฮโซ สวยนะเนี่ย วัสดุก็โอเคเป็นพลาสติกหมดเลยนะ
อืม
แต่นี้เหมือนจะเป็นเหล็กเลยไม่ใช่
ต้องใส่ถ่าน
อ๋อใช้ถ่านนะอ๋อนี่มันมีมีบอกแบตเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ตรงนี้
ใช้ถ่าน สาม เอ สองก้อน
อืมไหนดูเขาแถมถ่านมาให้ป่ะ
เปล่าต้องซื้อใส่เอง
อ๋อมันใส่อย่างนี้สองก้อนใส่ถ่านตรงนี้สองก้อน
อ่ะฮะ
อืมแล้วมีถ่านอยู่ป่ะไม่มี แล้วจะทดสอบไงวันนี้
ต้องซื้อถ่าน
<laughs> อันนี้เรามาแกะกล่องให้ดูเฉยก่อนแล้วกัน ว่าชิ้นงานโอเคคุณภาพ แต่ฟังก์ชันฟังก์ชันก็ต้องไว้วันหลังเดี๋ยวต้องไปซื้อถ่านก่อน ถ่านก้อนกี่บาทไม่รู้ไปซื้อเลยไหม
ซื้อเลยก็ได้
ซื้อถ่านมาใส่ อ่ะ ตอนนี้เราก็ ออกไปซื้อถ่านมาแล้ว สองก้อน แล้วใส่ถ่านก่อนนะ มีคู่มือมาให้ก็เนี่ยแค่นี้ เป็นภาษาอังกฤษ คราวนี้คือ
กดค้าง
กดยัง
อย่างต้องกด
แล้วบอสต้องเปิดบลูทูธบอสอ่าบอสเปิดบลูทูธ มันขึ้นมาที่โทรศัพท์เลยว่า บลูทูธคีย์บอร์ด
เชื่อมต่อแล้ว
อ๋อเชื่อมต่อแล้วแล้วเราใช้งานไง
ก็ เข้า มันพิมพ์ได้เลย
ก็โทรศัพท์วาง อ๋อมันก็จะขึ้นเลย ก็เหมือนกับว่าถ้าเราถ้าเรามี ตัวตั้งหรือใช้กับแท็บเล็ตแท็บเล็ตน่าจะดีกว่าถูกไหม ต่อต่อพวก ไอแพด อะไรได้ไม่ต้องไปซื้อ คีย์บอร์ดแพงๆของ Apple ใช้อันนี้แทนได้ อืมตัวนี้พิมพ์ได้พิมพ์อะไรได้ โอเค ง่ายๆ ฟังก์ชันต้องรอไปทดสอบนะ
อืม
แต่ว่า สวย ดูดี ไม่ไม่หนักเบานะ
สองร้อยห้าสิบเอ็ดกรัม
อ๋อ เบา แต่นะสองร้อย
สองร้อยเจ็ดบาท
สองร้อยเจ็ดบาท อ่ะ โอเค ก็จบรีวิวไว้เท่านี้ครับ